มาร่วมเดินเที่ยวชมปราสาท Kronborg ในเมือง Helsingør ประเทศเดนมาร์กไปพร้อมกัน เราเริ่มต้นด้วยการข้ามคูเมืองด้านนอก ซึ่งเป็นแนวป้องกันที่คอยคุ้มครองตัวปราสาทมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 เมื่อเราผ่านประตูเข้ามา สิ่งแรกที่เห็นคือแนวกำแพงดินภายนอก กำแพงเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้า Frederick ที่ 2 ในปี 1574 ตลอดระยะเวลา 10 ปี พระองค์ทรงปรับปรุงป้อมเก่าให้กลายเป็นปราสาทสไตล์เรเนซองส์อันงดงาม ทางด้านซ้ายของเรา คืออาคารสีส้ม บรูคเฮาเซต หรือโรงเฝ้าสะพานในภาษาอังกฤษ ซึ่งแต่เดิมสร้างไว้ให้ยามเฝ้าทางเข้าไปยังคูเมืองด้านใน ปัจจุบันอาคารนี้กลายเป็นร้านไอศครีมและกาแฟในช่วงฤดูร้อน เดิมทีที่นี่เคยเป็นป้อมปราการ ชื่อโครแกนหรือตะขอในภาษาอังกฤษ ตั้งชื่อตามแหลมทรายรูปคล้ายตะขอที่ตัวปราสาทตั้งอยู่ สร้างโดยพระเจ้า Eric ที่ 7 ราวปี 1420 ในตอนนั้นเป็นป้อมปราการที่เรียบง่าย เน้นประโยชน์ใช้สอยมากกว่าความสวยงาม เราข้ามคูเมืองอีกชั้น มุ่งหน้าไปยังทางเข้าหลัก ซึ่งสร้างขึ้นราวปี 1600 ในยุคนั้น ยุโรปเต็มไปด้วยสงครามและความไม่แน่นอน การมีป้อมที่แข็งแรงจึงจำเป็นมาก เมื่อเดินผ่านอุโมงค์ทางเข้า จะเห็นได้ชัดว่ากำแพงหนาแน่นและแน่นหนาขนาดไหนกันแน่ เมื่อเดินพ้นออกมา ปราสาทก็เริ่มเผยโฉมอย่างสง่างามตั้งแต่สมัยเรเนซองส์เป็นต้นมา ด้านซ้ายและขวาคืออาคารพักของทหารที่เคยปกป้องปราสาทของกษัตริย์ ปราสาท Kronborg ตั้งอยู่ริมสุดของประเทศเดนมาร์ก ณ ช่องแคบที่แคบที่สุดของช่องแคบเอเรซุน ตรงหน้าคือทะเล และทางขวาคือกำแพงปราสาท น่านน้ำนี้เคยเป็นเส้นทางผ่านของเรือการค้าใบสี่เหลี่ยม และปราสาท Kronborg คือผู้ควบคุมเส้นทางนี้ ช่องแคบเหล่านี้มีชื่อว่าเอเรซุน มันถูกนับว่าเป็นประตูสู่ทะเลบอลติกและโลกภายนอก ทั้งฝั่งเดนมาร์ก Kronborg และฝั่งสวีเดนเฮลซิงบอร์กต่างควบคุมการเดินทางเรือผ่านช่องแคบนี้ ตอนนี้เรามองเห็นปราสาท Kronborg ทั้งหลังแล้ว จากป้อมโครเกนเล็กๆได้เติบโตขึ้นอย่างสง่างาม บนยอดเสาธงโบกสะบัดด้วยธงชาติเดนมาร์กแดนเนบร็อก ซึ่งเป็นธงชาติที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังใช้งานอยู่และเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เดนมาร์กมาอย่างยาวนาน ข้ามน้ำไปคือประเทศสวีเดน ทุกวันนี้เป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกันมาก และเคยเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เดนมาร์กร่วมกันอย่างยาวนาน เรากำลังเดินไปยังประตูทะเล ทางออก จากปราสาทที่มุ่งสู่ทะเล ประตูนี้เคยเป็นจุดควบคุมการเข้าออกที่สำคัญที่สุดระหว่างปราสาทกับแนวกำแพงป้องกัน เมื่อผ่านประตูนี้ไปเราจะข้ามคูเมืองสุดท้าย ใช่แล้วยังมีอีกคูหนึ่งเหลืออยู่ข้างใน เราเห็นสะพานสุดท้ายอยู่ข้างหน้าแล้ว คูเมืองสุดท้ายนี้ สงบเงียบในวันนี้ มีหงส์ว่ายน้ำอยู่ แต่ในอดีตกาลมันไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงาม แต่มันคือแนวป้องกันสุดท้ายที่ลึกเย็นและคาบได้ยากเหลือหลาย ในที่สุดเราก็ผ่านแนวป้องกันทั้งหมด เข้าสู่ลานกลางของปราสาท ซึ่งปูด้วยหินแกรนิตสกัดมือมาหลายชั่วศตวรรษ เมื่อเดินเข้าสู่ลานกลาง หอนาฬิกาก็เริ่มปรากฏให้เห็น พร้อมหลังคาทองแดงเก่า ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นสีเขียว คลุมทั่วทุกตึกรอบตัวเรา ลองนึกภาพลานแห่งนี้เต็มไปด้วยม้า ทหาร พ่อค้า และบางทีอาจมีอินฟลูเอนเซอร์ ที่นี่เคยเป็นศูนย์กลางชีวิตประจำวันของปราสาท เกวียนบรรทุกสินค้าเตือนเราว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของราชวงศ์ แต่เป็นสถานที่ทำงานของผู้คนด้วย ยินดีต้อนรับสู่จุดชมวิว คุณจะเห็นทั้งมหาสมุทร เมือง Helsingør และขอบฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าคุณเป็นกษัตริย์ นี่คงเป็นจุดนัดเดทที่ดีไม่น้อย ลองจินตนาการว่าทานอาหารเช้าหรือดินเนอร์ที่นี่ มองขึ้นไปทางขวา จะเห็นเมือง Helsingør ซึ่งเคยเป็นเมืองการค้า อันคึกคักจากภาษีเรือที่ผ่านไปมา ใกล้กว่านั้นหน่อยคือค่ายทหารหลังคาสีเหลือง และเรือข้ามฟากที่เชื่อมเดนมาร์กกับสวีเดนเข้าด้วยกัน จากมุมนี้คุณจะมองเห็นหลังคา ทองแดง อิฐ คูเมือง และทะเล ซึ่งมีด้านหลังคือประเทศสวีเดน ยอดหอคอยของปราสาทยังคงชี้ขึ้นฟ้า เป็นสัญลักษณ์สำคัญของประเทศเดนมาร์ก หันไปทางเหนือจะเห็นทั้งหลังคาทองแดง ชนบท ทะเล และส่วนหนึ่งของค่ายทหาร เรากลับมายังลานกลาง และกำลังมุ่งหน้าไปยังประตูทางออก ตลอด 600 ปีที่ผ่านมา กำแพงเหล่านี้ได้เห็นกษัตริย์ผลัดเปลี่ยน ผ่านสงคราม และเรื่องราวที่ถูกลืม หินแต่ละก้อนใต้เท้าถูกสกัดและวางด้วยมือทั้งสิ้น เป็นงานก่อสร้างที่น่าทึ่ง แต่เรื่องราวของ Kronborg ยังไม่จบ เราจะเดินขึ้นไป อย่างป้อมธง ลมที่นี่แรงขึ้นเรื่อยๆ และวิวก็ยิ่งตระการตา สังเกตอาคารยามสีแดงเล็กๆ ที่ยังคงใช้เป็นที่หลบลมฝนให้กับทหารกองรักษาการ Denmark ตรงกลางคือธงแดนเนบรอก ธงหลวงของเดนมาร์ก ซึ่งเป็นธงชาติที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังใช้งานอยู่ โบกสะบัดที่นี่ตั้งแต่ราวปี 1625 นอกจากนั้นบางตำนานยังกล่าวเอาไว้ว่าธงนี้ปรากฏขึ้นจากท้องฟ้า ระหว่างสงครามในรัชสมัยพระเจ้าวาลเดอมาร์ที่สอง ในอดีตเรือที่แล่นผ่านปราสาทแห่งนี้ จะต้องลดธงลงเพื่อเป็นการคารวะ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในธรรมเนียมปฏิบัติ จากจุดนี้ยังสามารถมองเห็นประเทศสวีเดนได้ ห่างไปเพียง 4 กิโลเมตร มองผ่านช่องกำแพงออกไป จะเห็นตัวปราสาทตั้งตระหง่านอยู่ นั่นแหละคือประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตโอบล้อมด้วยอิฐและหญ้า ตามแนวกำแพง มีปืนใหญ่ทองสำริดเรียงรายอยู่ 16 กระบอก ในตอนนี้สงบนิ่ง แต่ในอดีตคือสัญญาณเตือนสำหรับผู้ที่เข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต ปืนใหญ่เหล่านี้เป็นขนาด 12 ปอนด์ เดิมทีเป็นลำกล้องเรียบ แต่ต่อมาพัฒนาให้เป็นลำกล้องเกลียวเพื่อเพิ่มความแม่นยำ หลังปรับปรุงระยะยิงไกลขึ้นเกือบ 2 เท่าถึงประมาณ 4 กิโลเมตร ทะลุไปยังฝั่งตรงข้ามได้ บางกระบอกเคยประจำอยู่บนเรือรบของกองทัพเรือเดนมาร์ก ก่อนถูกย้ายมาประจำที่ป้อมธงของ Kronborg มองไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ จะเห็นธงแดนเนบรอกยังคงโบกสะบัดอยู่ท่ามกลางกำแพงป้องกันเก่าแก่ ทุกวันนี้ปืนใหญ่ไม่ได้ใช้งานแล้ว อาคารยามก็สงบนิ่ง และธงยังคงปลิวไสวเหมือนเมื่อหลายศตวรรษก่อนที่ผ่านมา ถัดจากแนวปืนใหญ่คือช่องแคบเปิดโล่ง ตัวปราสาทอยู่ทางซ้าย คูเมืองทอดยาวอยู่เบื้องหน้า และทะเลอยู่ไกลออกไป เหมือนเราใช้ชีวิตอยู่ในโปสการ์ด ประตูเหล็กหนักเหล่านี้เชื่อมระหว่างตัวปราสาทด้านในกับแนวกำแพงป้องกันด้านนอก จะเห็นได้ถึงชั้นการป้องกันต่างๆที่สร้างขึ้น ตอนนี้เรากำลังเดินเลียบคูเมืองออกจากตัวปราสาท มุ่งหน้าไปยังค่ายทหาร ดูที่กำแพงอิฐหนาและกำแพงหินเหล่านั้นสิ ถ้าเรามองทะลุออกไปได้ก็จะเห็นทะเลอยู่ทางด้านขวา ตลอดเวลากว่า 600 ปีที่ผ่านมา ทหารได้เดินลาดตระเวนตามเส้นทางนี้ ลองจินตนาการว่าพวกเขาเดินอยู่เหมือนเรา และสิ่งที่อยู่ถัดจากแนวป้องกันนี้ออกไปคือแนวเนินหญ้าที่ออกแบบมาเพื่อรองรับปืนใหญ่และหยุดการโจมตี ตอนนี้พวกเราเริ่มเห็นอาคารของนายทหารแล้ว กำแพงอิฐสีแดงยังคงตั้งตระหง่านอยู่ ฉันต้องไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติม ดูเหมือนว่าในสมัยที่กษัตริย์ยังพำนักอยู่ที่ Kronborg ค่ายทหารที่เราเห็นทุกวันนี้ยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้น ค่ายทหารนี้เกิดขึ้นในช่วงที่กองทัพเข้ายึดพื้นที่ปราสาทราวปี 1785 หลังจากที่กษัตริย์ย้ายไปอยู่โคเปนเฮเกน ตั้งแต่นั้นมา ปราสาทแห่งนี้ก็เปลี่ยนจากพระราชวังกลายเป็นฐานทัพทหาร และได้มีการสร้างอาคารที่พักหลังคาสีเหลืองขึ้นเพื่อรองรับทหารและนายทหารจำนวนมากอย่างถาวร เมื่อได้เดินชมป้อมปราการแห่งนี้ ฉันรู้สึกว่าสามารถจินตนาการภาพทหารและเจ้าหน้าที่เดินขวักไขว่ได้ไม่ยากเลย นักเขียนคนโปรดของฉัน H.G. Wells คงจะชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้เช่นกัน เขามักจินตนาการถึงนักเดินทางข้ามเวลาในเครื่องจักรทองเหลืองในยุควิกตอเรียน และในวันนี้คุณกับฉันก็ราวกับกำลังเดินทางข้ามกาลเวลาอยู่เช่นกัน การเดินชมปราสาท Kronborg ผ่านเทคโนโลยี VR 180 องศา ลองจินตนาการภาพทหาร หนุ่มสาว เด็ก สัตว์ และชีวิตเมื่อ 600 ปีก่อน ถนนหินระหว่างอาคารยังคงเหมือนเดิมแทบไม่เปลี่ยน สร้างจากหิน ไม้และดินเหนียว เป็นงานออกแบบที่คงทนข้ามกาลเวลา ค่ายทหารเช่นนี้เปรียบเสมือนเมืองเล็กๆ ของทหารและเจ้าหน้าที่ที่คอยสนับสนุน สร้างขึ้นเพื่อความมั่นคงและคงอยู่ และมันก็ยังยืนหยัดท้าทายกาลเวลาได้ดีมาก ด้านนอกกำแพง มีแบบจำลองโลหะของปราสาทและแนวป้องกัน จากจุดนี้จะเห็นชัดว่าปราสาท Kronborg มีอิทธิพลครอบงำช่องแคบเพียงใด หันไปทางตะวันออกเฉียงใต้จะเห็นปราสาทจริงอยู่ด้านหลังแบบจำลอง ป้อมปราการที่สร้างขึ้นจากหินและจินตนาการ ตอนนี้เราอยู่บนแนวกำแพงที่สร้างโดยพระเจ้า Frederick ที่ 2 โดยมีวิศวกรชาวดัตช์ช่วยวางแผน แนวคิดคือการรับแรงยิงจากข้าศึก ช่วยให้ฝ่ายป้องกันมีความได้เปรียบและสามารถปกป้องปราสาทได้ ป้อมแต่ละมุมจะมีปืนใหญ่ทองสำริด4กระบอก เป็นการผสมผสานระหว่างพลังและความงามเหมือนกับตัวปราสาทเอง ท่ามกลางหญ้าและต้นไม้ ปราสาทของกษัตริย์ Kronborg ยังคงยืนหยัดต่อไป สถานที่แห่งประวัติศาสตร์ ที่ยังมีชีวิตที่คุณและฉันได้พบอดีตของเราอีกครั้ง